สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลัด หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ สอง วิ่งรูดสี่กับเก้านะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สอง สาม หนึ่ง เก้า สี่ สอง สำหรับ สอง สาม นะครับผมเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม และก็ หนึ่ง เก้า เป็นล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ เก้า สี่ สอง เป็นชุด สาม ตัวบน สำหรับแนวทางนะผมสายวิ่งสายรูด สอง สาม นะครับผม ทางสปป.ลาวจะเอา สอง สาม เป็นเกณฑ์ล่างนะครับผม แล้วก็ เก้า หนึ่ง เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม สำหรับ สาม ตัว เก้า สี่ สอง เข้าเต็มๆนะครับผม สี่ สอง ก็ชุดวินตัวเด่นนะครับผม ตัดชุดวิน ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบสาม ชอบก็ค่อยตามนะครับผม มี เอฟ ซี เม้นมานะครับผม ว่าแอดมินก็ให้เยอะไปนะครับผม แอดมินให้เป็นแนวทางนะครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนาแอดมินลงสองสูตรนะครับผม สองใบนะครับผม ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งใบนะครับผม ตัดตัวเด่นออกนะครับผม เหลือสองตัวเด่น สองกับเก้า วิ่งรูดได้สองสี่นะครับผม แล้วก็เก้าหนึ่ง สามตัวก็เข้านะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี สอง เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง หก มันจะอยู่ที่ สอง วิ่งรูด หนึ่ง และก็ สี่ สองมีสองศูนย์ สองสาม สองห้า สองเจ็ดและก็สองแปด สำหรับหนึ่งนะครับผม หนึ่งมีหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดและก็หนึ่งแปด สำหรับสี่นะครับผมสี่มีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่หก และก็สี่เจ็ด สำหรับเบิ้ลตามตัวเลยนะครับผมมีสองสอง หนึ่งหนึ่ง และก็สี่สี่ สำหรับสามตัวมีแปดเจ็ดหก ชุดวินนะครับผม หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองแปด ศูนย์หนึ่งสอง เก้าสี่หก แปดสี่ห้า และก็สองหนึ่งสี่ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะผมสำหรับสองนะผม มีสองศูนย์ สองห้า สองแปด หนึ่งมีหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สำหรับสี่นะครับผม สี่สาม สี่ห้า สี่หก สายเบิ้ลนะครับผม สองสอง หนึ่งหนึ่ง สำหรับสามตัว แปดเจ็ดหก หนึ่งสองแปด สองหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง ซ้ำกันนะครับผม แอดมินขอเปลี่ยนนะครับผม เป็นศูนย์หนึ่งแปดนะครับผมซ้ำกันนะครับผมแอดมินเขียนผิดนะครับผม เก้า เก้าสี่หก สองหนึ่งสี่ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ